เดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวันนี้ น้ำพองครับ บ้านวังชัยแต่เช้าเลย แต่ตอนนี้ไม่เช้าแล้วสิบนาฬิกา ดิจิตอลดูไม่ได้มีจานอยู่แล้ว พี เอส ไอ เอส ดี รุ่นเก่ากล่องจะทุบ เลยแนะนำให้ เปลี่ยนกล่องใหม่เลยครับ เพื่อเอาชัวร์ เช็คจานนี้ด้วย เพื่อได้ค่าน้ำมูกน้ำมันครับผม เสร็จแล้วก็เทมือเปล่า แจ้งมาบอกว่าเสร็จแล้วให้ไปช่วยติด จานต่อด้วย คงเสร็จงานนี้ครับ กี่กิโลแล้วยังไม่รู้ผมก็ไม่รู้ ใช้เส้นทาง ลัดครับ ลัดหรือเปล่าไม่รู้แน่ยี่สิบสองกิโลครับ หลักกิโลเมตรบอก บ้านวังชัย ลูกค้าแจ้งมาซื้อแผง สิบสี่ เพื่อใส่ดูทีวีหาช่องไม่เจอดูไม่ขึ้น จากเสาส่ง น่าจะได้ หรือสาเหตุอะไรหรือทีวีไม่ดิจิตอลมีหลายอย่าง เลยแนะนำให้ เลยแนะนำว่า ถ้าจะจบเอา จานดาวเทียมเลยดีกว่า จบง่ายปรับง่ายตัดปัญหาหลายอย่าง เพราะบางทีพื้นที่ พื้นที่อับครับ ดิจิตอลไม่ถึงถึงอยู่แต่มันอับด้วยก็อาจจะมีปัญหา แต่ตอนนี้ เมื่อกี้หลักกิโลเมตรบอกว่าเหลืออีกยี่สิบสองกิโล อัด บี สิบ มาครับวันนี้ สองร้อยบาทเพราะได้ค่าน้ำมัน สลับกันครับกับ ดีเทนธรรมดา บึงเป่ง โอ้น้ำท่วมบ้าง สลับกันเรื่อยๆหรือบางทีอาจจะมีใส่พรีเมียมด้วยเพื่อ ลดครับขมเหลา โอเคโอ้ กำลังก่อสร้างกันฝนตกหรือเปล่า จาน C band ครับผม ที่ใช้เส้นทางนี้อาจจะระยะกิโลอาจจะไกลแต่มันวิ่งได้ครับรถไม่ค่อยเยอะ เส้นหลักเส้น เส้นหลักอาจจะแต่ ระยะทางอาจจะใกล้กว่าแต่ รถวิ่งไม่ค่อยได้เห็นเมื่อวานนี้ รถติดกันหนักเลยครับบ้านสำราญน้ำท่วมหรือเกิดอะไรขึ้น ไม่น่าจะท่วมแต่ ระยะหลังๆมานี้น้ำท่วม ถนนบ่อยมากครับหมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะปิดทางน้ำ หรือสูงกว่าถนนอย่างเงี้ยครับทำถมถนน จะทำให้น้ำต้องเอ่อเข้าไปท่วมถนน รถเล็กห้ามผ่านโอ้โรงเรียนอย่างนี้ลำน้ำพองครับ เจ้าเก่า โอ้เป็นไรเนาะ ช่าง เพื่อนช่างอยู่นี่ก็เยอะเหมือนกันครับแถวน้ำพองแถวเส้นนี้แต่ จำชื่อไม่ค่อยได้ จะเห็นหน้ารู้จักกันดีครับ ช่างจาน ผู้ใหญ่สงวนก็น่าจะอยู่แถวนี้ นำบัตรหมดไปประมาณ หลายร้อยแล้วติไม่ ให้เบอร์ไป สี่สิบแปดกิโลครับ โอเคครับเดี๋ยวจะถึงระยะ อีกทีแล้วกันตอนนี้ขับ อ้าวหลังจากกลับจากน้ำพองครับก็มาต่อที่บ้านกู่ทองครับนี่ครับ เทพมือเปล่า เอราชามากันหมดซับ ซับอิเล็กทรอนิกส์ครับไปไหนล่ะ ซับอิเล็กทรอนิกส์ก็มาครับติดจาน โอเคครับ ตอนนี้พักเที่ยงพอดีกินข้าวนะครับนั่นนั่นโบกมือย่อยๆ เทพมือเปล่าของเราเก้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพักสักครู่เดี๋ยวถ่ายต่อ ไทยแซด ครับตัวนี้เมตรแปดห้าครับแต่กำลังประกอบอยู่สี่ชิ้น สมัยก่อนต้องไปเอาจำได้สมัยก่อนไปเอาเชียงยืนครับ ตัวนี้ถูกจับทุกครั้งที่ไปเอา ความเร็ว โอเคกำลังจะประกอบนะครับ ตัวนี้ดู จะจุดก็
มา เอาน็อตตัวกลางมัน
เบิ่งจะจุด
ห้าจุด
หาจุดขึ้นใส่ไงแต่ว่า
มาตรฐาน
โอเคครับอย่ามาเบิ่งช่องโฆษณาเด้อ อ๋อได้ตำแหน่งแล้วครับ ใช้วิธีเชื่อมเอาครับ เชื่อม อาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบใจเล็กน้อยนะครับ
โดยในช่างใหญ่ครับ
เอราชาก็มานะครับ
ซับอิเล็กทรอนิกส์ หรือยังงูนะ
ออกช่องไหนดิ
ช่องคลอด
โอ้ย
ช่องวันช่องวัน
โอ้ยากยูทูบเบอร์ ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วกำลังร้อยสายครับผม จะเอาเข้า
ติดตามปูแม่ติดตามปูกันไหมแม่
จะเอาเข้าข้างล่าง แล้วก็ไปขึ้นมุมนู้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ห้อยสายซอยเพิ่นก่อน เดินสายร้อยท่อเรียบร้อย ลงดิน นี่ครับ ของดินมาแล้วก็ไปโผล่ เข้าไปข้างใน เราเดินข้างในนะครับ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ กำลังน็อกเข้ากับบล็อกเขา โอเค แล้วก็เข้าไปใส่ตัวนี้ดูห้าตัวครับ ห้าจุด อา วี หนึ่งสามศูนย์ วางมันติครับสองคูณหก สามคูณหก เอาสายเข้าบล็อกในอาคารแล้วครับ โดยเอราชา เหมือนเดิมนะครับ คงต้อง ปิดงานวันนี้แค่นี้เพราะว่า ช่างเยอะมาก เข้าไปเชื่อมสายไม่ได้ วางกล่องยังยังไงก็วางกล่องยังไม่ได้ คงต้อง แค่นี้ก่อน